กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วกับช่องเหมยลี่สล็อตนะคะ วันนี้เหมยลี่ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่งแอสแท็กนะหรือว่าเกมสาวถ้ำ PG นั่นเองนะ วันนี้นะเหมยลี่ก็พกทุนมา 10 บาทนะคะ10 บาทหลัก 10 เท่านั้นนะคะ หลัก 10 เท่านั้นเนาะ10 บาทขออนุญาตเล่นที่ bet 2 บาทนะคะทุกคนนะ ใครที่มีทุนเยอะกว่านี้ก็สามารถเพิ่ม bet ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาลองเล่นทุนแบบน้อยมาก น้อยมากๆอะทุกคน ไปลุยกันเลยนะคะ bet 10 บาทนะ จะไหวไหมนะ ก็ต้องมาลองดูกันนะคะ เกมสาวถ้ำนะคะ อยู่ในค่าย PG นะคะ หาง่ายมากนะ คือแบบว่า มันอยู่ในค่าย PG ตรงหน้าฮอตเลยนะ โอเค bet 2 บาทนะคะ ยังพอไหวอยู่เนาะเคมา สวย10 แถว 3ได้เลย โอเค ตัวแพงแตกด้วยนะคะ เมื่อกี้นะ ยังแตกนะจ๊ะ bet 10 บาทนะแม่พี่น้อง เอ้ย ทุน10 บาท bet 2 บาทนะพี่น้อง ใครจะไหวไปก่อนเลยนะคะ สุดๆนะคะ ที่สุดนะคะ ใครอยากลองให้เหมยลี่ลองเล่นเกมไหนนะ bet เท่าไหร่นะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะ bet น้อยแต่แตกนะ free game เข้าสักทีเถอะ ไหวไหม free game ไม่มานะ ไม่เป็นไรนะ แถวสุดท้ายยังมีโอกาสนะคะ ได้เลยได้เลย โอเค ได้เลย เกือบนะ เกือบเลยนะ เกือบเลยนะ แต่ว่าไหวอยู่ ไป free game นะคะ โอกาสแตกก็ยิ่งเยอะขึ้นนะ 4 ตัวนะคะ scatter 4 ตัว 10 ครั้งนะคะ เกมนี้นะจ๊ะ สาวก PG ต้องห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะ อุ้ยเสียดายนะ ตัวเชื่อมไม่มีนะคะเมื่อกี้ เคมา โอ้โห ยักษ์ม่วงนะคะ ตอนนี้นะ โอ้สวยเลยอ่ะ สวย 10ได้ไหม โอเค วายมาเพิ่มวายมาเพิ่มแล้ว ดอกนี้เจอไปยาวๆนะคะ โอ้โห ไม่มีตัวเชื่อมนะวายอย่างยาวเสียดาย297 บาทนะคะ ปังๆนะจ๊ะดอกเดียว ยักษ์เขียวว่าซ่านไม่มานะคะยักษ์เขียวเด้อสู่ รางวัลก้อนโตอีกแล้วจ้า เงียบกริบนิ่งกริบ โอเคตอนนี้สามารถเพิ่ม bet ได้แล้วนะเป็น bet 10 บาทนะเพราะว่าทุนเรามีแล้วนะคะค่อยๆปั้นนะ ค่อยๆปั้นค่อยๆปรับนะคะดูความเหมาะสมเนาะ ต้องใจเย็นๆนะ คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะคะ นี่ก็บอกเลยว่าไม่ได้กด ออโต้อะสวยอกแถวไปเลย โอ้ยสะอื้น มีความสะอื้นเล็กน้อยนะแต่ว่าอัดคลิปอยู่นะ ไม่สามารถไปกินน้ำได้ไฟแค่ไหนอะ อย่านะอย่าสะอึกนะ ใช่ไหมคือเขาบอกว่าเวลาเราสะอึกนี่ต้องแบบ กินน้ำหรือว่าแบบทำให้ตกใจอะไรเงี้ย หายแล้วอะทุกคนหายสะอึกแล้วงงมากสงสัยแบบแตกเวอร์เกิน แตกอะมันแตกหนักเกินอะ ทำให้เราแบบหายสะอึกอะ สงสัยจะเกี่ยว ก็ยังไงก็ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะทุกคนนะเหมยลี่สล็อตนะคะฝากด้วยนะฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆด้วยนะคะ ซื้อเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่พอ 500จ้างานนี้5ตัวนะคะจะมาหรือเปล่า5ตัว5ตัวจะมาไหม โอ้โหได้4นะคะไม่เป็นไร ก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะว่าจะแตกหรือเปล่านะเบ็ด10 บาท <coughs> อุ้ยเคแถว2นะเกือบได้ตัวเชื่อม ปังตัวแพง ปังมากได้ตัวแพงนี่คือปังมาก ปังปุริเย่หรือว่าปังปีนาศนะคะต้องมารอดูกันนะ อะไรเนี่ย น่าจะปังปีนาศนะคะเพราะซื้อ500เนาะ ตอนนี้ได้130โอเคสวยฟรีเกมเข้าโซนทีเธอ ได้ไหมโอเคสวยมากค่ะมาจริงนะคะสมพรปากเวอร์สมพรปากที่สุด number one นะน้องนะ ไม่ค่อยแตกอะ ยักษ์เขียว อีก2ครั้งสุดท้ายนะคะ ถือว่าได้น้อยนะ ได้ฟรีเกมซ้อนด้วยอะแต่ว่าได้น้อยอะ ก็ยังได้กำไรอยู่ 60 กว่าบาท ขออนุญาตซื้ออีกรอบนะคะ มันบัดแล้วใจทุกคน อุ้ยนึกว่ายักษ์เขียวจะมาดิสู แถวเดียวนะ เอาว่ะ วายมาอย่างนี้ ปัง โอเคยาวยาวเลย เด็กยาวไปยาวไป 1,100นะคะ ดอกนี้นะกำไรแล้วค่ะตอนนี้ เออ เฮ้ย เริ่มยาวนะคะ เริ่มยาวนะ652คูณ22นะคะ ตอนนี้ ตัวคูณเยอะไงทุกคนมันเลยแบบแตกเยอะอะ ตัวคูณยิ่งเยอะแตกเยอะนะ คุ้ม สาวถ้ำก็ไม่เกลือกันทีเดียวนะ ก็ยังพอไปได้นะ พอไปวัดไปวานะ <laughs> โอเค คูณ30นะจ๊ะ 2,072 ซื้อฟรีเลยนะ มา ก็ซื้อไปเลยสิคะ 5ตัวกันไปเลยนะคะ เป็ดนี้นะ ดอกนี้นะ ซื้อ 2,000 นะ ได้ฟรีเกม 5 ตัว คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเด้อ ยักษ์เขียว สวยจ้า เจอไปสั่นแถวเบาๆนะ ยักษ์ส้มมาแถวแรกนี่มีเฮเด้อ คูณ10อะครับ น้องๆ เอายังไง อุ้ยไม่ยังมีโอกาสนะคะ โอ้ยแตกแล้วนี่หว่าไม่เห็นโอ้ แตกแล้วว่ะฟรีเกมซ้อนฟรีเกมไปเลยนะคะโอ้ปังปังค่ะพี่น้อง ลุ้นเยี่ยเล็ดกันไปเลยนะ เอาดิซ้อนอีกสักหนึ่ง แตกเฮ้ยไม่มา สวย เอาดียังไงอะไม่จบนะไม่จบนะงานนี้ไม่จบนะ ถ้าฟรีเกมเข้านี่ไม่จบนะ อ่ะยังได้ลุ้นอยู่เนอะ ยังได้ลุ้นอยู่เนอะ3แล้วนะรอบที่3แล้วนะ ไม่มา ดวงมันควรจะไม่มานะ ดวงมันจะไม่มาก็คือมันไม่มานะ ไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้นนะคะ จะถึงไหมก่อน ไม่ถึงว่ะ มันต้องถึงดีวะ มันต้องถึงดีวะซื้อเลยรออะไร โอ้โห เสียของแน่เลย5,000โอ้โหมาเกลือตน เบ็ด5เบ็ดร้อยอะมาเกลือตนซื้อ500นี่ไม่ได้นะ เออ อีก2 ครั้งมันมีโอกาสวะ เบ็ดร้อยนะทุกคนมัน ความเสี่ยงมันก็เยอะอยู่นะแต่ว่า ถ้าถามว่าถ้าตัวแพงมันแตกปุ๊บอะ โอ้ ย่าน่ะ เป็นไรอะ เป็นไรอ่ะ เอ้า โอ้โห แรงมากนะ เน็ตค้างปุ๊บเสียเลยอ่ะ ซื้อใหม่เลยเหลือ50 บาทเอาอ่ะ เป็นไงเป็นการ งานนี้ เมื่อกี้นะคะเน็ตกระตุกนะทุกคนนะ โอ้โห ซื้อ5,000แจกมา800นะคะ แทบจะทรุดลงไปกับพื้นเมื่อกี้ ใจตกเป็นตาตุ่มเลยอ่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ รอบนี้เอาว่ะ ไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้นนะ จะได้ไหมเนี่ย จะถึงไหมเนี่ย10,000นะวันนี้นะคะ ตั้งเป้าไว้ที่10,000 บาทนะ เมื่อกี้ก็เกือบถึงแล้วแหละ ถ้าไม่ซื้อฟรีเกม5,000นะ แล้วก็เน็ตมากระตุกอีก โอ้โห ขัดโชคขัดลาภจริงๆ ไม่น่าถึงอ่ะ10,000อะ5,000พอ จบคลิปเลย ดวงไม่มีแล้วนะ ตั้งแต่เน็ตกระตุกต้องไปเคลียร์กับเน็ตก่อนนะทุกคนนะ ขอไปเคลียร์กับเจ้าหน้าที่เน็ตแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ